กำลังอ่อน กำลังงาม กำลังกิ๋นแซ่บกิ๋นลำนะท่านผู้ชม ขณะนี้ ไม่มีดิน ไม่มีพื้นที่มากก็สามารถปลูกได้หว่านได้ผักชี สนใจวิธีทำ วิธีปลูก ติดตามได้เลยครับ
สวัสดีครับ สำหรับการหว่านผักชีที่ไม่ใช้ดินนะครับ ผมก็จะใช้มะพร้าวสับ แล้วก็ขุยมะพร้าวแบบละเอียด เอาไปแช่น้ำสักคืนหนึ่งเพื่อให้น้ำฝาดมันหายท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตะกร้า ผมก็ใช้เลือกตะกร้าเป็นสี่เหลี่ยม เอามาเป็นภาชนะที่จะหว่าน แล้วก็มาเตรียมการในเรื่องของกล่องโฟม เจาะฝากล่องโฟมให้พอดี หรือให้มันใหญ่กว่าถาดเรานิดนึงนะครับ ให้มันแช่ลงไปในน้ำประมาณสักนิ้วหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดผักชีนั่นแหละ เอามาโรย เอามาหว่านในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ผักชีนี่ก็ไม่ต้องไปแช่น้ำ ถ้าเอาแบบสดๆ เลยท่านผู้ชมนะ เอาแบบสดๆ แบบแห้งๆ นี่แหละ เอาหว่านลงไป ก็หว่านลงไปก็เอาน้ำราด เอาน้ำพรม น้ำฉีดน้ำรดสักหน่อยให้มันชุ่ม ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 5-6 วันท่านผู้ชมครับ มันก็จะงอกนะ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็รอให้มันเจริญเติบโต สำหรับในกล่องโฟมนะ ผมก็ใช้น้ำผสมกับปุ๋ยสูตร AB ก็อัตราการใช้ก็น้ำ 1 ลิตรต่อปุ๋ย 3 ซีซีนะครับท่านผู้ชมครับ กล่องโฟมนี่ก็จะมีความจุอยู่ 24 ลิตร เราก็คูณเข้าไป ผักชีเรายังไม่หมดนะครับ ครบ 1 เดือนเนาะ ถ้าครบ 1 เดือนเราก็เติมปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง ก็รอมันเจริญเติบโตก็เก็บเกี่ยวเอาไว้กินอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็ปลูกไว้สักกระบะสองกระบะนะครับ หว่านไว้สักกระบะสองกระบะ เอาไว้ในบ้านเราก็มีผักชีไว้กินตลอดท่านผู้ชมครับ จะแกงจะทำอะไรก็มาเก็บกินตรงนี้ มันก็สะดวกสบายนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีที่ดิน ไม่มีดิน ไม่มีพื้นที่มากมาย ก็สามารถปลูกในกล่องโฟมลักษณะแบบนี้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปทำดูครับท่านผู้ชม ไม่ยุ่งยากอะไรครับ ง่ายๆ นะ ฝึกทำที่บ้านของเรานะ เผื่อมันจะขยายผลหรือต่อยอดไปยังการปลูกพืชผักอื่นๆ ท่านผู้ชมครับ ทดลองทำหรือว่าทดลองปลูกผักชีนี่ก่อนนะ จะปลูกบนกล่องภาชนะแบบผม หรือจะใส่กระถางเล็กๆ ก็ได้ท่านผู้ชมนะ ทำได้หมด หรือจะเป็นตะกร้าขนมจีนก็ได้ครับนะ เราก็ต้องเจาะรูไปตามภาชนะที่เราจะปลูกหรือจะหว่านท่านผู้ชมครับ เอา คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่สนใจนะครับ ท่านสนใจอยากจะเพาะอยากจะปลูกผักนู่นผักนี่ไว้กินนะครับ ใครที่เก่งที่มีความชำนาญแล้วก็ผ่านไปได้ท่านผู้ชมครับ สำหรับเกษตรมือใหม่อยากทำอยากปลูกก็ลองฝึกทำฝึกปลูกได้นะท่านผู้ชมครับ เผื่อเราจะต่อยอดในเรื่องของการปลูกผักอื่นๆ ไว้กินในบ้านของเรา โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อผักในตลาดมากิน ช่วยให้เราประหยัดแล้วก็เป็นผักที่ปลอดภัย ไม่มีสารเคมีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ